มาแล้วก็บ่อยากกลับนะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง วันนี้คำลาก็มากับล้านเศร้า ไปพี่น้องสิพาไปเบิงเลาะเบิงอ่านตาดกวางสี งามงามเลย ไปเบิงนำกันเนาะว่าอันไหน ว่าสิมีความสวยงามจำได้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนได้พี่น้องเลย งามคักงามแน่งามแท้งามบางงามปะลังปะเลือพี่น้องเลย กองน่าจะมั่วแหละพี่น้องเพราะว่า จะเป็นอะนะ เป็นหมอกนะพี่น้อง คือฝนเลยได้พี่น้อง คำล่าว่าสิไปพุ่นความจริงยักไปทายอยู่นั่นแหละพี่น้องเลยแต่ว่า อ่าบ่ได้เนาะอยู่เขตนั้นมันก็จะ ละ พุ่นพี่น้องฟ้าฟ้าลมละแห้ง ก็สิพยายาม ให้พี่น้องเลย มาอีกพี่น้อง อู้งามครับ กองน่าจะมัวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย คนไล่ค่ะ มาแล้วก็บ่อยากกลับนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งดื่มด่ำบรรยากาศคำล่ากันพี่น้อง มันบ่ล่ะ บ่มากับบ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะต้องได้มาได้เบิ่ง มาก็ถ่ายทางคลิปสั้นถ่ายทางคลิปยาวเด้อพี่น้อง อ่ะนี่สิพาพี่น้องไปฟ้ากันเนาะ ว้าว แต่ว่าความแตกต่างกัน ผู้ใดใจกล้าก็ได้ภาพงามเด้อพี่น้อง อู้งามคักงาม ภาพกวางสีโอ้ย คนมาหลายคักพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เลยเนาะ เป็นวันอาทิตย์เลยโอ้ สุดยอดเลยอันนี้มันหมอกเด้อพี่น้องอายน้ำนี่ได้บ่แม่นหมอกเนาะ เป็นอายน้ำพี่น้องคนมาหลายหลาย ไปวันนี้คำล่าสิพาไปฟากนั้นพี่น้อง คำล่าสิพายาง ผ่านพวกฟากนั้นอันนี้ก็จะเป็น ว้าวพี่น้อง ฟองงัวแล้วนะพี่น้องไอ้ฟองงัวแล้วฟองงัวละ ฟองงัวละ คนเขาได้กับ คนก็มาทายจุดนี้ไล่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นบอลงาม โอ้โห โอเค thank you thank you thank you ว้าว ฮ้อน บ่แม่นฮ้อนเด้พี่น้องเปียกมัด กลับมาจุดนี้ กลับมาจุดนี้มา <laughs> กลับมาจุดนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจุดนี้เนาะ ถ่ายบอลใต้น้ำเด้อ เอาเอาใต้น้ำ คือ เออกดแล้วอันนั้นรถไปถ่าย อู้งามค่ะค่ะ เป็นธรรมชาติ งามแท้งามว่าได้พี่น้องนะ นี่ก็จะเป็นน้ำผักลุมเนาะพี่น้องเนาะ ผักลุมแล้วก็จะคนก็ส่วนหลายก็จะมาทายหูแค่นี้ ทำลายยางไปหันละเปียกหมดแต่ว่าหัวอ่อนอ่อนเลยพี่น้องยานที่ตก มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งตาดกวางสีอย่างสุขใจเลย โอ้ความจริงอยู่พี่ก็งามได้ลุงแหละ โอ้ยอยู่นี่ก็งามเลยพี่น้อง จะจะเห็นคน เป็นพี่ชายคำล่าเองเด้อพี่น้อง เออมันอยู่พุ่นพอดีใต้น้ำพอดีใต้ลมเลย คำล่าก็หลบมุมอยู่เบื้องนี้เลยพี่น้อง แม่อยากเข้ากอง พี่น้อง งามประมาณ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวของ ตาดกวางสี น้องให้บอกมันงาม ทางนี้ค่ะแม่ได้อ่ะ ลองงามงาม ตาดกวางสี